โอเคก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาจับเจ้า Therizinosaurus กันนะ ซึ่งมันก็อยู่นู่นไปแล้ว ซึ่งผมก็ได้เอา artifact ไปแลกเป็นยา เอา artifact อันแรกนะครับ ไปแลกเป็นยาคูณ 10ที่อยู่ไปด้วย แง่ โอ้โดนซะด้วย โอ้โหโอ้โหเหมือนกันแน่ โอ้โอ้โอ้ยตีโดนได้ไง เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวกระโดดขึ้นตรงมาก่อน โอ้โห ไม่คิดว่าจะโหดขนาดนี้นะเนี่ย มานี่ก่อน ไหนเนี่ยอยู่นี่ใช่ไหม มาปีจาราโม โอ้เห็น ดูก่อนโอเคอยู่นี่ ต้องขึ้นก้อนหินที่สูงกว่าเดิมก้อนนี้นี่แหละสูงกว่าเดิม มีไปอีกดอกครับผม ดียิง ยิง ยิงเอาหนีหนีหนี หนีไปไหนมาแน่ ค่าสลบก่อน ค่าสลบตอนนี้ ขึ้นเยอะ เดี๋ยว
เดี๋ยวค่อยไปเต้นกันหน่อยแม่
แง่เฮ้ยหนีอีกแล้ว ไอ้เด็ก เหี้ย ทำไมไม่ได้ใช่ไหม นี่ดิ โอ้ยแล้ววิ่งไปทางนั้นทำไม คนยิงไม่ได้ เอ๊ะ โอ้โห จะหนีทำไม ยิงไปโดนบอลโต้นี่สวยเลยเนี่ย มันหนีไปทางนั้น งั้นนอนก่อนละกัน ค่าอาหารจะได้ลด เออเฮ้อเออเฮ้อโอ้โห ตื่นมามืด ตื่นมาตามืด โอ้โห นอนอีก โอเค เก็บที่นอน แล้วก็กินข้าว ตอนนี้ค่าสลบมันน่าจะลดเหลือ0แล้ว แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวยิงใหม่เดี๋ยวยิงใหม่ เอา นู่นอีก ดิด โอเคโดนโดนโดน โดนนี่โดนนี่เดี๋ยวเดี๋ยวรีบขึ้นรีบขึ้นเดี๋ยวมันวิ่งมา ขึ้นมาตรงนี้ก่อน อยู่ไหนเนี่ยโอเคอยู่นี่ สวัสดี นี่ นี่เด็ก หลับไป เดี๋ยวอย่าวิ่งไปทางนู้นเอาโดนอีกวาโนดอนเฉยเลย อย่าวิ่งไป กลับมา เร็วๆ ตกไปแล้วตกไปแล้ว ตกไปแล้ว โอ้ยเนาะโอ้ยเนาะอีกวนโดนก็ตามอีกเนาะ ใครกวนโดนเลย มันมาป่วน หายไปไหนเลย เมื่อกี้เดินมาตรงนี้ไม่ใช่เหรอ ไปไหน เจอเร็วหูเร็วโอ้ยยิงบ่ได้ โอ้ ไปอยู่ทำไมตรงนั้น โอ้ยยิงไม่ได้ แค่สนุกก็สนุก อยู่แน่ นายพี่นายเทลิซิโน
ไม่ปิดประตูให้หน่อย
โอ้โหอันฟาลัตเตอร์ ไม่ ไม่ ออกไปอันฟาลัตเตอร์
ก็ข้างเนี่ย ไปเห่า
มา นะ เอาไม่ไอ้เจ้าอันฟาลัตเตอร์จึงทำให้แผนฉันหายหมดเลย ไอ้ เอาตายไปซะ
เอาแล้วอยู่บ้าน
เอ้ย โมโห เฮ้ยเจ็บเลย โอเคตอนนี้นะครับผมได้ทำการยิงสลบเป็นตัวใหม่นะครับเลเวล4ว่าไม่ดีแต่ ต้องอย่างนี้จริงๆอ่ะคือหาตัวเลเวล15ไม่เจอแล้วอ่ะ ก็ขอโทษนะครับที่ผมจับตัวเลเวลเยอะบ่ได้ ซึ่งผมก็ได้เจออัลโลนะครับซึ่งผมก็จะให้เจ้าอัลโลเนี่ยไปต่อสู้กับ เทริซิโนนะ เพื่อให้เทริซิโนฟาเวลนะนี่อัลโล3ตัว แต่ไม่รู้ว่าเทริซิโนจะเอาไหวหรือเปล่านะครับผม รอนานเลย เหนื่อย โอเคขอตัดไปตอนจับใกล้เสร็จเลย โอเคตอนนี้ก็ใกล้จับเสร็จแล้วนะครับ3 2 1 0เรียบร้อยนะฮะจับเสร็จแล้วนะใส่ที่ขี่ไปเลยนะ อ้วไม่อยากจะพูดมากนะ รีบจับเลยนะแล้วก็รีบฟาร์มนะ ตบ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  ฟาร์มฟาร์มฟาร์ม อันนี้เป็นเลื่อนลงล่างเป็นการกัดเลื่อนขึ้นบนเป็นการตะกุยเล็บ กดธรรมดาเป็นการตบ เดี๋ยวเรากลับเตโกก่อนนะครับผม ฟาร์มเนื้อได้นะครับ ตัวนี้มันเป็นไหลมันเป็นสายฟาร์มอยู่แล้ว เบอร์รี่เกาะขาวก่อนนะครับผม มันจึงให้ตัวนี้มาฟาร์มได้ หาเบอร์รี่หาเบอร์รี่ อันนี้มันฟาร์มได้เก็บไฟเบอร์ อันนี้ถ้าอันนี้เป็นการฟาร์มเบอร์รี่ กินไป สรุปไอ้ตัวนี้มันกินอะไรเนี่ย มาเดี๋ยวจะไปลองกับอัลโลเลยนะครับผม ตกเสียเลือด มาจริงก็มาสิเจ้าอัลโลนะตูด เย้ ไอ้ตัวหัวหน้านี่จริงๆก็เข้ามาสิ เย้เย้เฮ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ โอ้ชิวๆครับผม มาอัพ damage ไปเลย ผมคงไม่ลืมไอ้ทาเปจาดานนะครับผม ผมน่าจะไม่ลืมมันใช่ไหม ก็เราต้องอัพเลเวลก่อนนะครับผม เนี่ย โอ้ทีเล็ก เนเปียต่อสู้กับตีเล็ก เป็นยังไงเอ่ยแต่ตัวมันใหญ่เกินไปนะตีเล็กอะ ตบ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 ซ้ายตบขวาตบหน้าตบหลังเนี่ย เจ็บเจ็บเจ็บ ตบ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 แล้วก็ตบอีกตบตบไปเรื่อยๆตบจนกว่าจะศัตรูจะตาย ตบตบตบ โอ้โห คือมันฟาร์มได้แล้ว คือมันฟาร์มได้ทุกอย่างอะจริงๆ ก็ว่าแต่ว่าทำไมตัวมันหนักจัง ม้านี่ปัญหา ผมว่าผมไปเรียกทาเปจาราเองน่าจะง่ายกว่า โอเคเดี๋ยวผมขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม เพราะว่า คลิปมันก็ยาวเกินแล้วนะครับผม เพราะว่า ARK เนี่ยผมจะให้ไม่เกิน14 นาทีนะครับผม แต่ก็เป็นการลง dungeon ก็จะให้เลยได้นะครับผม เพราะฉะนั้นขอจบคลิปนี้ไปก่อนนะครับผม bye บุย